สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้แกะหัวปรับแรงดันแก๊สครับ
ก็เอาน็อตออกให้หมดทุกตัวนะครับ มันจะมีสปริงกับลูกยางอยู่ข้างใน เราก็ต้องเอาออกให้หมด สิ่งที่จะได้ก็มีอลูมิเนียมกับทองเหลือง
หาเรื่อง
ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ